โย สวัสดีครับทุกคน ผมตัวนะ วันนี้ผมจะมาสอนปั้น damage หน้าบอร์ดนะทุกคน นี่ ไม่จำเป็นต้องมีตัวรับ damage หน้าบอร์ดก็สูงได้นะ โอเค มาดูกันว่าทำยังไงนะทุกคน ก่อนอื่นนะ ตัวที่ผมแนะนำนะ ให้ปั้น damage คือ Shiny Mihawk นะครับ ไม่ต้องมีตัวรับก็เก่งได้ อย่างเดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้ามีฮอกผมเวลสามห้าครบทุกตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาโยรุอิชิออก เพราะว่าเนี่ยครับเดี๋ยวเวลสามห้า สี่จุดหนึ่ง อันนี้ใส่ของน้อยกว่าด้วยนะ ใส่ของน้อยกว่าโยรุอิชิ นี่ damage ulti มันพอๆกัน อันนี้ผมใส่ให้โยรุอิชิเนี่ย อันนี้ผมตัวนี้ดูเจ็ดผมไม่ได้ใส่หมวกด้วย เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูเลย อันนี้หนึ่ง อ่ะ เทียบกับตัวสองก็ได้ครับ หนึ่งสอง อ่ะผ้าคลุมเหมือนกันนะ หนึ่งสอง ผ้าคลุมเป็นผ้าคลุมสีทองเหมือนกันนะทุกคน นี่ หนึ่ง damage ห้าหมื่นเก้า damage ulti สามล้านสอง สามล้าน กับอันนี้ตัวที่สอง เวลสามสิบหกนะ แปดหมื่นสี่กับ damage ulti สามล้านสาม แสดงว่ามีฮอกเวลสามสิบหก ตีแรงกว่าโยรุอิชิแน่นอน ulti ก็แรงกว่า นี่ดูเลย ตีแรงกว่า damage แรงกว่า ว่าครับ คือแล้วก็อีกอย่างปัจจัยที่สำคัญคือพวก นี่พวกนี้นะ อันเนี้ย ถ้าได้เผ่าเป็นสองหมดเนี่ย อย่างของผม ผมยังไม่ได้ด่านสามกับด่านสี่นะ ที่เป็นเผ่าคูณสอง damage ผมก็จะเพิ่มเยอะกว่าเดิม อ่ะเดี๋ยวลองสุ่มดูสี่ร้อยว่าได้ไหม ไม่น่าได้นะ ว่ามันออกยากอยู่ ไม่ออก อ่ะ แล้วก็ต่อมาอันนี้คือของแต่งตัว นี่สำคัญมาก สำคัญมากที่จะปั้นแบบ damage ให้เยอะคือของแต่งตัวนี่แหละครับ พวก accessory อย่างเงี้ย เนี่ย อย่างผ้าคลุมอันนี้คือโหดสุดแล้วนะ อ่ะ ไม่ drop ผ้าคลุมอันนี้คือโหดสุดละ บวก damage แล้วก็พวกหางก็จำเป็นเหมือนกัน ผมจะย้ายมาใส่ให้ตัวนี้นะ damage ต่างกันเยอะมาก ห้าล้านหนึ่งกับสี่ล้านห้า ต่างกันเยอะมาก ชัวร์ครับ ต่อมา เรื่อง accessory ละ อันนี้หาง หาจากฟิเซอร์ ถ้าใครอยากปั้นบอร์ดตอนนี้คือ ให้ตีฟิเซอร์นี้ ควรหาหางลุงทั้งทีมนะ แป๊บเดียวก็ติดบอร์ดครับ มันมีเท่าที่ผมดูมา สองสาม วันผ่านมาเนี้ย มันมีอีเวนต์ เนี่ยครับ อีเวนต์เพิ่มเวลไวกับบวกโชคเนี่ย ทุกวันเลย ทุกวันเลยแบบตอนเช้าๆเงี้ยมีอีเวนต์มาตลอด ผมว่าวันต่อมาก็น่าจะมีอีกเรื่อยๆครับ ในอย่าง ตอนนี้ เวลผม สามสิบหก สามสิบห้า ผมแนะนำให้ทุกคนใช้ใช้นี่มีฮอก เวลประมาณ สามแปด สามเก้า ทั้งหมดนะครับ ถ้าใช้นี่มีฮอกเวลประมาณ สามแปด สามเก้า ทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้น่าจะติด top board แล้ว เพราะว่า top เซิร์ฟเขาก็ใช้พวกตัวนี้กันครับ และพวกมีฮอก ตามนี้เลย ทีมผมจริงๆ ถ้าผมปั้นเวลเสร็จนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีฮอกทั้งทีม เพราะยูรุอิจิเวลมันขึ้นยากมากเนี่ย แปดร้อย ล้าน แต่ว่าเทียบกับ นี่ เจ็ดร้อย ล้านขึ้นเวล สามสิบเจ็ด อันนี้เพิ่งขึ้นไปเวล สามสิบเอ็ด เอง ชัวร์ แสดงว่าผมแนะนำให้ปั้นเนี่ยพวกนี้ก่อน ขึ้นสักเวลประมาณ สามสิบห้า ก็ damage อยู่ประมาณ เจ็ดแสน แปดแสน แล้วครับ อย่างของผม ตอนนี้ damage max สุด ไม่เปิด buff เลย อยู่ประมาณที่ หกแสนสี่ หกแสนสี่ นะ แต่ว่าถ้า ผม ไปทำให้เวลเนี่ย ทุกตัวเนี่ย อย่างเงี้ย ทุกตัว ทุกตัว ทุกตัวไปเวลเฉลี่ยกันประมาณเนี้ย ผมจะอยู่ประมาณ อืม เวล ถ้าเวล สามสิบห้า นะ แล้วตัวนี้ สามสิบหก อย่างเดียว แสนสาม แสน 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 ก็อยู่ประมาณ เจ็ดแสนสาม ครับ เวล สามสิบห้า นะ แล้วพอขึ้นเวล สามสิบห้า ไปเวล สามสิบหก มันใช้ อี พี นิดเดียว ตอนเนี้ยมันมี buff ทุกวัน ผมว่าขึ้นเวลแบบ สามแปด สามเก้า ได้ วันหนึ่งอย่างเนี้ยผม เอ เอฟ เค มา วันนี้ ผมได้เวล สามสิบห้า มา สาม ตัวเลย วันเดียวนะ แค่วันเดียว ผมได้เวล สามสิบห้า มา สาม ตัว ตอนนี้ สามสี่ ละ ใกล้ สามห้า ละ แล้วต่อมาอีก สอง ตัวนี้เดี๋ยวก็ตามมา แล้วเดี๋ยวเอายูรุอิจิออกก็มาใส่ตัวนี้ เป็นแล้วก็ปั้นเวลยาวครับ ให้ตัวนี้เป็น สามหก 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 สามเจ็ด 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 สามแปด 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 สามเก้า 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 ต้องขยันหน่อยนะทุกคน ถ้าใครจะดันบอร์ด เพราะว่าถ้าเปิดค้างไว้ตัวเดียวอย่างเงี้ย damage มันจะเพิ่มขึ้นช้ากว่า อย่างดูอย่าง สามสิบ กับ สามสิบห้า แล้ว สามสิบห้า ขึ้น สาม สามห้า ขึ้น สามแปด เนี่ย มันใช้ใช้ระยะเวลาเท่ากัน เท่ากันกับขึ้นประมาณ สาม สามสิบ ไป สามสิบห้า เนี่ย เวลาพอๆกัน สามสิบ ไป สามสิบห้า ใช้เวลาพอๆกัน กับสามห้าไปประมาณสามหกสามเจ็ด สามหกสามเจ็ดก็จะใช้เวลาพอๆกัน เนี่ย damage มันบวกมา สามหมื่น แต่ว่าถ้าอัพตัวเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มมาห้าหมื่น เพิ่มมาห้าหมื่นเลย ผมว่าอัพแบบนี้มันไวกว่านะทุกคน โอเค คลิปนี้ปั้น ดี พี เอส น่าจะมีแค่นี้ ไม่จำเป็นต้องมีตัวรับก็ได้ใช้แค่ใช้นี่ mythic ก็ติดบอร์ดได้ โอเคครับ ถ้าใครอยากเติม game pass ผมฝากร้านเมลี่ซันหน่อยนะ รับ gift game pass rate หกเลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมตอน สองร้อยห้าสิบ sub นะทุกคน แจก game pass เหมือนเดิมครับ ใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมให้เข้ามาใน Discord ได้เลยครับ แล้วก็กด sub ให้ผมหน่อย ครบ สองร้อยห้าสิบ sub ผมมีแจก game pass เหมือนเดิม อาจจะเป็น สองถึงสาม game pass เลยนะทุกคน เลือกได้เลยว่าจะเอา game pass อะไรบ้าง ให้หนึ่ง หนึ่งผู้โชคดีหรือว่าสามผู้โชคดีอะไรดีเดี๋ยวผมเปิดโหวตอีกทีหนึ่งนะว่าจะเอาแบบไหน ก็ยังไงใครจะ gift game pass map ไหนก็ได้นะทุกคน ได้ทุก map เลย ร้านแมรี่สั่ง rate หกครับ ขอบคุณครับทุกคน